คนที่เขานิ่งๆอ่ะทำเป็นนิ่งอ่ะน่ากลัวเว้ยจริงอ่ะ เออบางทีนิ่งๆเนี่ย ผู้หญิงบางคนนิ่งๆอ่ะเคยดูข่าวว่าแล้วแบบ แบบแบบฉันเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขาทำเป็นนิ่งทำไมแต่เบื้องหลังอ่ะ เขาแบบเขาเซ็กจัดอ่ะจริงเหรอบางทีเขาทำนะทำงานเนี่ยเขาเครียดมาเนี่ยเขาต้องการแบบให้ผู้ชายแบบ เหมือนกับบำเรอเขาเงี้ยมันนี่แบบบางทีอาจจะแบบต้องการแบบ โหอยู่กับผัวรักผัวมากเลยแบบมันกลายเป็นน่ากลัวเลยแบบบางทีแบบผู้ชายบางคนต้องระวังด้วยแกต้องสนองนีดเขาให้ได้อะบางทีแบบบางทีอะแกสนองให้เขาไม่ได้แกก็คบเขาไม่ได้คิดดูดิเขาว่าเธอเธอ บางทีแกไม่ใช่ผู้แกเหมือนเพื่อนฉันอะเพื่อนฉันอะคือ เพื่อนฉันมันเซ็กเสื่อมมาแล้วเว้ยมันหาผู้หญิงที่เขาไม่ต้องการเซ็กเข้าใจปะแกลองไปเจอผู้หญิงแบบเนี้ยสังสังเกตนะคนที่เขาแบบทำเป็นนิ่งอะ นิ่งๆอะเขาจะเซ็กจัด จริงเหรอทั้งผู้ชายผู้หญิงอะทำเป็นนิ่งนะเงียบๆเขาจะเซ็กจัด